สาวกลุ้มใจค่ะ ความรักเริ่มมีปัญหา เพราะว่าแฟนไม่แฮปปี้ที่เธอใช้เงินแลกความสุขนะคะ เฮ้ย เรียกได้ว่าปัญหาชีวิตคู่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยมักจะกลุ้มใจค่ะ อย่างเช่นหญิงสาวรายนี้นะคะ ที่เธอเนี่ยทนไม่ได้ ขอนำปัญหามาระบายแล้วก็ขอคำปรึกษาจากชาวเน็ตหน่อยค่ะ ในหัวข้อที่ว่าแฟนไม่แฮปปี้ เราเป็นคนใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย แต่เรามองว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นการซื้อความสุขอะต้องปรับยังไงให้ไปกันรอดคะ อันนี้ก็เป็นคำถามที่ชวนคิดแล้วก็ชวนแบบว่าหน้าคอมเมนต์นะคะ เธอมีการเริ่มต้นเล่าความเป็นมาค่ะว่าเธอเนี่ยทำงานรายได้รวมๆเนี่ยหลักแสนนะ ปัจจุบันมีภาระอย่างเดียวนั่นก็คือการผ่อนคอนโดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็แล้วแต่ช่วงด้วยนะคะ เหลือใช้แล้วก็เอามาเก็บค่อนข้างที่จะโอเค เหลือใช้กับเก็บเนี่ย balance กันเลยเลยค่ะ ชีวิตเนี่ยถือว่าสบายเลยแหละ สบายในระดับหนึ่งเลยนะ แฟนเนี่ยเป็นคนประหยัดค่ะ แต่ว่าเป็นคนที่ชอบทานเหมือนกัน อ่า อันนี้ที่เหมือนกันนะคะ เข้ากันได้ดีมากๆเลยในเรื่องของการรับประทานอาหารการกิน ส่วนใหญ่เนี่ยเธอกับแฟนนะคะ ก็จะไปหนักทางด้านค่าอาหาร เพราะว่าชอบมีการลองชิมร้านอะไรใหม่ๆนะคะ ด้วยความที่แฟนเนี่ยเป็นคนช่างสังเกตเนาะ เวลาที่เธอคนนี้เนี่ยซื้ออะไรใหม่ๆมาใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเอ่ย รองเท้าเอ่ย กระเป๋าเอ่ย ถ้าเขาไม่เคยเห็นนะคะ ผู้ชายคนนี้เนี่ยจะทักแล้วก็ถามราคา ส่วนตัวผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็ไม่อยากจะพูดค่ะ พอไม่พูดใช่ไหมคะ เป็นปัญหาค่ะ เพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาก็มีการไป search Google หาว่าไอ้รุ่นเนี้ยหน้าตาแบบนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่ ทำให้หลังๆมานี้ค่ะ เธอจึงจำเป็นจะต้องบอกก่อนทุกครั้งว่าเธออยากจะได้อะไร อยากจะทำอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ เวลาที่เธอจะซื้ออะไรเนี่ย แล้วเขาก็จะบอกว่าทำไมอ่ะฟุ่มเฟือยจังเลยอ่ะ ซื้อของแพงจังเลย อย่างเช่น ผู้หญิงคนนี้ชอบกระเป๋าแบรนด์เนมค่ะ ซึ่งเขามองว่า ไม่จำเป็นน่ะ ซื้อทำไมอ่ะ แพงเกินควรนะ ต้องการให้ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเอาเงินไปลงทุนมากกว่าเพื่อให้มันงอกเงยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นคำแนะนำที่ดีนะคะ แต่ว่าซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมปีละครั้งเองอ่ะ เฉพาะใบที่อยากได้จริงๆนะ มันก็เป็นรางวัลในชีวิตนะคะ เงินเดือนเธอก็ไม่ได้น้อยนะคะ หลังๆมาเนี่ยแม้แต่เรื่องของอาหารค่ะ ถึงแม้เวลาที่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยจะซื้อมาในราคาไม่กี่ร้อยนะ แฟนก็เริ่มหาว่า หืม เธอกินแพงจังเลยอ่ะ ซึ่งก็ไม่ได้ทานด้วยกันนะคะ ผู้หญิงเนี่ยซื้อมาทานเอง ทั้งๆที่ผู้หญิงเนี่ยบอกว่าเธอเราเหนื่อยจากการทำงานน่ะ เวลาพักเนี่ยเราก็อยากทานอาหารอะไรที่มันอร่อยอร่อยอ่ะ เราเหนื่อยอ่ะเนาะ มันเป็นความสุขของเรานะ เงินของเรา เขาก็จะบ่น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 ค่ะ บอกว่าเธอหัดทำเองหัดทำอาหารเองซะบ้างนะ อยากให้เราทำเองนะคะ จะได้ประหยัดขึ้น ซึ่งผู้ชายคนนี้เนี่ยก็รู้ว่าผู้หญิงทำอาหารไม่เป็นนะคะ มันเลยทำให้ผู้หญิงคนเนี้ยเริ่มหงุดหงิดแล้วแหละ ทั้งๆที่รู้ว่าพูดเพราะว่าหวังดีนะ อยากให้รู้จักประหยัดอดออมเนาะ แต่ เหมือนเขาติดภาพที่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยใช้เงินเก่งไปแล้วใช้เงินฟุ่มเฟือยไปแล้วนะคะคุณผู้ชมบ้านของเขาเนี่ยค่อนข้างฐานะดีมากก็คือผู้ชายเนี่ยฐานะดีแล้วก็สอนลูกมาดีจริงๆค่ะใช้เงินประหยัดนะลูกนะมีอะไรก็ต้องหัดลงทุนนะลูกนะและนั่นเป็นสิ่งที่ผู้หญิงคนนี้ชอบมากๆค่ะขณะเดียวกันนะก็อยากมีอิสระเหมือนกันน่ะโอ้ฉันชอบนะที่เธอใช้เงินแบบประหยัดอะแต่ฉันเองอะก็อยากมีอิสระในทางการเงินเพราะฉันหามาเหนื่อยฉันก็อยากจะแบบเออให้รางวัลตัวเองถูกต้องไหมคะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยที่เธอหามาเองก็ไม่ค่อยเป็นอุปสรรคค่ะเฉพาะตัวเธอเองเนาะ แล้วก็ไม่กระทบกับความสัมพันธ์ด้วยหรือว่าไม่อยากจะต้องโดนแฟนบ่นอ่ะเธอเนี่ยบอกว่าเธอจะต้องทำยังไงดีนะคะหรือว่าจะปรับแบบไหนดีล่ะเออจะให้มันลงตัวขอบคุณสำหรับคำแนะนำค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เธอออกมาระบายนะคะหลังจากที่เธอได้มีการโพสต์ไปแล้วแหละทำให้มีชาวเน็ตต่างเข้ามาให้คำแนะนำค่ะว่า เออมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้นะแต่ว่ามีสมาชิกพันทิปรายหนึ่งค่ะก็บอกว่า เอ้ยรายได้แต่ละคนเนี่ยเยอะกันทั้งนั้นจริงๆนะผมเนี่ยมองตัวผมเองเนี่ยผมไม่ซีเรียสกับคำถามนี้นะแต่พอดูชีวิตเจ้าของกระทู้ดูจะแฮปปี้มีความสุขดีอยู่แล้วอะอยากทำยังไงอะให้มีความสุขมากขึ้นไปอีกโอ้โหสุดยอดนะคำถามนี้แบบว่าตัดความหงุดหงิดออกไปให้หมดนะชีวิตเราเนี่ยดีอยู่แล้วมาถึงระดับนี้แล้วเนี่ยต้องพอใจในสิ่งที่มีมากๆเออซึ่งผมเองเนี่ยก็ไม่มีนะครับแล้วก็ผมก็ไม่เคยมีกระเป๋าแบรนด์เนมด้วยสักใบผมก็ไม่รู้ผมจะมีทำไมนะคะไม่สนใจด้วยแหละเพราะผมเป็นผู้ชายจะสะพายกระเป๋าไปทำไมเนาะและอีกอย่างคือไหล่ผมกว้างสะพายข้างแล้วเนี่ยมันชอบแบบตกอะนะคะเออมันไหล่มันเทเนาะกล้ามเยอะไปหน่อยโอเคค่ะนอกเรื่องแล้วเขาบอกแบบนี้นะคะเขาบอกว่าผมเนี่ยมองว่าจะปรับตัวยังไงอะหรอก็ต้องจูนกันทั้งสองฝ่ายเข้าหากันนั่นแหละคนละนิดคนละหน่อยครับตามนโยบายของลุงตู่ก็คือคนละครึ่งเฟสสามนะคะเจ้าของกระทู้เนี่ยก็ประหยัดขึ้นบ้างนะแล้วก็แฟนเนี่ยก็อนุญาตให้ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายบ้างขยับเข้าหากันคนละห้าสิบ ห้าสิบอะไรประมาณนี้นะคะ สุดท้ายนี้ก็ใช้วิธีสายมืดแล้วกันครับซื้อแต่ไม่บอกพอโดนถามเนี่ยก็ตีมึนเลยนะคะบอกว่าเฮ้ยคุณอ๋อฉันซื้อมานานมากแล้วแหละใบนี้เนี่ยไม่รู้หรือไงฉันเคยซื้อนะฉันเคยใช้เงินเก่งมาก่อนนะเธอไม่รู้เลยเหรอเออก็โยนแบบโบยให้เขาไปนะคะบอกว่าเธอเนี่ยไม่สังเกตเลยนะที่รักพูดไปแบบนี้อะครับเขาบอกนะแนะนำนะคะเขาบอกว่า พอโดนจับผิดปุ๊บเราก็แอบแอเลยค่ะไปจับผิดเขาแทนเบี่ยงเบนประเด็นไปแทนเทคนิคเนี่ย work มากๆอันนี้ผู้ชายท่านนี้เขาได้แนะนำกับเอ่อเจ้าของกระทู้นะคะเทคนิคนี้เนี่ยเรียกได้ว่า สุดยอดมากจริงๆค่ะเพราะว่าเป็นเทคนิคที่สามารถ นำไปปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะคะสาวๆท่านไหนเนี่ยอยากทำอยากนู่นอยากนี่ก็ มีของเราของเรามันต้องมีใช่ไหมคะเออคติของเราของมันต้องมีเนาะก็แอบซื้อแอบนู่นแอบนี้นิดหน่อยค่ะท่านผู้ชมท่านไหนที่คิดมุกไม่ออกนะคะบอกว่าเอ้ยนี่คุณเราซื้อมานานแล้วนะคุณจำไม่ได้เองหรือเปล่าเรามีตั้งนานแล้วเนี่ยคุณไม่สังเกตเนี่ยลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะเผื่อจะได้ผลค่ะไม่ใช่ว่าเฮ้ยดูข่าวช่องนี้ไปปุ๊บดูไอ้ทีมงานข่าวไวไทยนิวไปปุ๊บได้เคล็ดลับดีๆฉันต้องไปทำบ้างอย่าให้มันเดือดร้อนนะคะผู้ชมเบาๆค่ะแอบได้ก็แอบนะคะอะไรที่มันหลีกเลี่ยงการปะทะได้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม